เบิ่งผ้าอีพ่อเนาะพ่อเอาผ้าให้ FC เบิ่งเดี๋ยวดู <laughs> ผ้าดาบเด้อฮะได้กำเยอะนึงเลย พี่น้องปูตก <laughs> ได้คืนคือเก่า <laughs> ทุกคนตอนนี้ตำมักต้องเซอร์ปูนาของนกกาสำเร็จเรียบร้อยเลยเนาะ ซดน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกนัวๆทุกคน ตบปูทุกคน สบายดีเด้อเบิดสุขสุคนมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับนกอีกแล้วเนาะมื้อนี้นกจิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งข้าวนาเด้อข้าวนาอยู่เหือนนกนี่แหละเนาะ <laughs> พอดีว่านาอยู่เหือนกาดำได้ประมาณเดือนปลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเขาก็มาเบิ่งความคืบหน้านำกันเนาะว่าดำได้เดือนปลายแล้วข้าวนาเฮาจีงามซ้ำเลอหั่นน่ะแล้วหลังจากพาทุกคนเลาะเบิ่งข้าวนาเรียบร้อยแล้วนกกาจิพาทุกคนมาเก็บตัวหอยมาซ่อนตัวปูมาเสิร์ฟตำบักตองเด้อมื้อนี้นกเอามักตองมานำพ่อแม่พี่น้องเอามาตำกินอยู่เถียงนาน้อยคอยฮักเนาะเฮากะเกียมไปเบิ่งข้าวนานำกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เนาะทุกคนก็คือข้าวนาที่เฮาดำได้เดือนปลายเลยเนาะ มันก็ยังจีบ่งามปานเลย นี่ มันงามเป็นบ้อนเป็นบ้อนเนาะ อยู่ทางด้านนี้แห้งเขียวอุ้มหุ่มเลย บ่แม่นเขียวต้นข้าวดอกพี่น้องเขียวหญ้า <laughs> หญ้าซ้อนบักหลาย ไอ้เคยเศร้ากะกำลังลกอยู่เนาะ <laughs> อีพ่อก็ลกอยู่ทางด้านเนอ โอ้ตัวหอยก็หลายเนาะพ่อเนาะ
พอได้กิน
นี่ ก่อนอีพ่อไอเดิน ลกหญ้าว่ะ
จังมันออกบ่ได้น้อง
เบิ่งผ้าอีพ่อเนาะพ่อเอาผ้าให้ FC เบิ่งเดี๋ยวดู <laughs> ผ้าดาบเด้อ ไปกันเลยดิ พ่อเท้านี่ต้องเอาไปพร้อม ถางหญ้าปะคักๆพี่น้องเข้าดีแท้วะ สำหรับข้าวนาปีนี้เนาะทุกคน อีพ่อเศร้าเซอร์เป็นข้าวไก่น้อยเมดท่งนี่เลยเนาะเพราะว่าที่อันปีผ่านมาหนนะจุนกจะใส่เป็นประเภทแบบข้าวหล่าเนาะและซื้อข้าวอะไรบุเม็ดเยอะๆอีพ่อมาแต่บ้านเนาะอีพ่อเอามาแต่ไสยะแต่ปีนี้หนนะเฮาลองเซอร์ข้าวไก่น้อยหมดเลยเนาะ แล้วเฮากะเกียมมาเบิ่งนำกันฮอดยามเก็บเกี่ยวพุ่นแหละเนาะว่าเซอร์ข้าวไก่น้อยมันจิได้ดีบ่คันว่าเซอร์ข้าวไก่น้อยแล้วได้ดีได้ข้าวหลายเนาะปีมือเฮากะเซอร์ข้าวไก่น้อยอีกพ่อแม่พี่น้องข้าวไก่น้อยกินกะแซ่บแซ่บเนาะหอมๆอ่อนๆนุ่มๆแต่กะบ่แน่เจอคือกันว่ามาเซอร์นาจุนกแล้วมันจีได้ข้าวหลายบ่หั้นนะเพราะว่าที่ผ่านมาเฮาเซอร์เป็นข้าวหล่าเนาะข้าวหล่าหันจะได้แบบข้าวหลายๆและตอนนี้เนาะนกกาจิพาทุกคนไปลงเก็บตัวหอยนาละเด้อหลังจากเก็บหอยแล้วเฮากาจีไปซ่อนเอาตะปูไปเสิร์ตำมักตองเนาะทุกคนไปลงเก็บหอยกันเลยเก็บเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้นกจะได้หอยหลายปานเลยพี่น้อง ดีทุกคน หอย โตเยอะๆหน่วยเยอะๆ อู้อยู่ทางนี้มีหลายเด้อ สองตัว เห็นอีกแล้วหนึ่งหน่วย นี่ทางนี้หลายๆเนาะทุกคน อยู่จกป๊อกแจ๊กแป๊ก ตัวนี้มันกำลังนอนอยู่เลยจ้า มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยทุกคน หอยนาเท่านี้พอดีแซ่บเนาะมันยังบ่ทันมีลูก นี่
โอ้ยเฮ็ดดูเยอะ เหยียบเขาเฮ็ดหญ้าก็เหยียบคอมันลงเด้อ
อันนี้ก็คือหูตัวปูเนาะนกสิพาทุกคนมาจกหูปูพร้อมเด้อพี่น้อง เบิ่งว่าสิได้บ่ ได้แล้วจ้า นี่โอ้ยหลุด โตซ้ำนี้เนาะพอดี เอาไปเสิร์ฟตำมักต้อง ไปค่ะ ลองเบิ่งหูนี่ นี่ หูนี้ก็มี เดี๋ยวเฮาจีมาลองซอสเอาตะปูเบิ่งเด้อพี่น้อง ได้อีกแล้วตัวหนึ่งจกอยู่หูเลยตัวนี้ อู้ ป้าพ่อปูคือหลายแท้พ่อ
โอ้หลายเอาเลยไหม
ทุกคน ส่วนบาทเดียวได้ปู3ตัว
โอ้
4ตัว อู้พ่อปูบ่ไกลหลาย ซ่อนมือเดียวได้ปะไกลหลายทุกคน ได้ตัวปลาพร้อม อันนี้คือตัวปลาบินเนาะ บ้านนกเอิ้นว่าปลาบิน นะ ตัวปลานี่เห่าจิป้อยมันคืนเด้อพี่น้อง ไว้ให้มันออกไม่แพ้ลูกเนาะ ไปลงไป เดี๋ยวนกจิพาทุกคนมาเก็บตะปู นี่ คู่ความขนาดเนาะตัวนี้กอดมือไว้เป็นอย่างดีเลย อู้ได้กุ้งแด้ ได้กุ้งด้วยพี่น้อง แน่ตะปู
มีซ้อนนี่ บนพอให้มัน
ปูตัวแม่
ตัวเกือบบดมาซอยห่างหน้าหั่น
ตัวนี้บักเยอะๆห่างนะ
ห่างหน้า
นี่ตัวผู้ เยอะเติบ
ตอนเด้อปู่
หอยก็ได้ โอ้มีตัวกุ้งหลายเนาะ
มีมาใส่
มีกุ้งหลายทุกคน แต่มันยังเป็นตัวน้อยอยู่ เก็บปูกัน กุ้ง ปล่อยคืนซะ โอ้ ได้อีกตัวหนึ่ง กะปูน้อย อันนี้เราก็ปล่อยคืนเนาะ มื้อนี้หมานเนาะพี่น้อง ตัวหอยก็ได้บ่หลาย ตัวหอยนี่เราจะเอาไปเฮ็ดอ้อมเซอร์เบอร์อีเลิศเด้อพี่น้อง ส่วนตัวปูนี่เนาะจะเอาไปตำเซอร์มากต้อง ตัวนี้เยอะๆ ได้เยอะนะคะวันนี้ ว้ายปูตกปูตก พี่น้องปูตก <laughs> ได้คืนคือเก่า <laughs> ไปลงไป
กินปอไล่ยิ่งมันก่อนบัดนี้
อีพ่อเศร้ากำลังจมเนาะทุกคนว่า ตหนูมากินข้าวนา เพราะว่าอาทิตย์ก่อนนี้เศร้ามาห้างน้ำมันออกเนาะ ตหนูก็เลยมันลุย มาเนาะทุกคนบ้านนี้นกกาที่พาทุกคนมาตำบักตองเด้อเอามาแต่เหือนเนาะบักตองนี่ นี่ หน่วยบักเยอะๆพี่น้อง3หน่วย ว้าว ตำบักตองเซอร์ตะปูเนาะเป็นปูสดๆที่เราไปเอาขึ้นมาแต่นาเลยพี่น้อง บ่เสียเวลาเนาะนกสิพาทุกคนมาตำเลยเด้อ อันนี้คือมีดอีพ่อเนาะที่ยืมน้ำเศร้ากัน เรายืมก็ได้ติ <laughs> โอ
แล้วมันปาดมือ้ทอนแหละ
พี่น้อง ย่านเนาะบุกล้าไซบะเลยแต่จำเป็นเนาะบ่มีมีด อันนี้คือมักตอง เดี๋ยวเราจิมาปอกมักตองก่อนเนาะแล้วเราจึงมาตำเครื่องมัน แบบนี้เราก็เสิร์ฟมะเขือลงไปเลยเนาะ เผ็ดๆนิดหน่อย น้ำตาลทราย อันนี้คือแป้งนัวเนาะ เสิร์ฟหลายแซ่บหลาย กระปิ กระปิกาไก่ ใส่หลายเหม็นหลายใส่หน่อยเหม็นหน่อย โอ้พี่น้องนกลืมเอาอันหัวกระเทียมมาแต่ว่าย่าเนาะ บ่เป็นเลยหรอก เรียบร้อย เดี๋ยวต่อมาเราก็จะเอามักต้อง อันนี้เนาะคือมักต้องที่นกฟักแล้ว จะเอามักต้องเสิร์ฟก่อน แล้วเราจึงเสิร์ฟน้ำปลาแดกเนาะ ป้าคกน้อยพอตี้นี่ ตามสองหน่วย พอดี อันนี้คือน้ำปลาแดกเด้อทุกคน เหยาก่อน หนึ่งบวง สอง สาม สี่ ทุกคนแล้วอันนี้ก็คือตัวกะปูเนาะที่เราจิมาเสิร์ฟตำมักต้องนกกาได้แช่น้ำเกลือไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราก็จิมาเสิร์ฟลงตำมักต้องของเราเลย เนี่ย จานคือเก่าเนาะ ว้าย ตก ทุกคนตอนนี้ตำมักต้องเสิร์ฟปูนาของนกกาสำเร็จเรียบร้อยเลยเนาะ เป็นตาแซ่บขนาดเลย เสิร์ฟน้ำปลาแดกแบบเข้มข้นขนาด ตัวปูนาสดๆ มาเด้อมาเด้อทุกคนมากินน้ำเดียวเด้อ ทุกคนเฮาก็ได้เวลามาเจื้อตำมักตองอะเนาะเบิ่งไหมตำเสิร์ฟตัวปูนาสดๆเลย มาเด้อมาเด้อกินน้ำเดียวเด้อ เอาคำแรกก่อนเนาะ น้ำลายไหล แซ่บ หอมน้ำปลาแดก เอาแซ่บว่าเลย รสชาติแบบเข้มข้นเลยเนาะทุกคน ปูนาสดๆ ตัวเยอะๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวจังไรนกจะพาทุกคนมากิน มีปูพร้อมเด้อคำนี้ ปูแบบกรอบๆ แห้งๆทุกคน บ่มีบ้อนยองเนาะก็เลยได้ยกเอาเลย รสชาติถึกเจอขนาด ปู มาเนาะทุกคนคำนี้เอ็ดแบบเยอะๆเลย แซ่บ ส้มๆนัวๆ ส้มๆนัวๆเลยทุกคน น้ำปลาแดกความเข้มข้น ซดน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกนัวๆทุกคน ปูนาตัวเยอะๆ นี่เนาะ น้ำแห้งเลยพี่น้องน้ำมันนัวแห้ง ตบปูทุกคน เนื้อมันหวานๆ แซ่บแฮงพี่น้อง แซ่บหลายเนาะทุกคน แล้วสำหรับวิดีโอนี้นกกาเจ้าซ้ำนี้ก็เนาะ เผ็ดแฮงพี่น้อง <laughs> แล้วมาพบกับนกในวิดีโอต่อไปเนาะขอบเจอทุกคนที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับหัวสิงคือเฮือซ่องสาวเสียงขวางเด้อขอบเจอ FC ทุกคนหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอของสาวเสียงขวางบ๊ายบาย